ถ้าใครอยู่ในวงการ ไอ ที ประมาณปี สอง ปีก่อนนะครับ คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่า Intel Optane มาบ้างนะครับ ช่วงนั้นเนี่ย Intel เขาพยายามโปรโมทไอ้ Optane นี่เหลือเกินนะครับ ทั้งเป็นการ bundle แถมมากับเมนบอร์ดนะครับ หรือว่าพวกคอม All in One Notebook อะไรต่างๆ บางตัวไม่ได้ให้ เอส เอส ดี มาแต่ว่าให้ Intel Optane เข้ามาแทนนะครับ แต่ว่าหลายๆคนสงสัยว่าไอ้ Optane เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ส่วนตัวผมตอนแรกผมก็ไม่รู้เช่นกันนะครับ จนกระทั่งได้เริ่มรีวิวสินค้าเขานี่แหละถึงได้รู้ว่ามันคืออะไรและหลักการทำงานมันคืออะไรนะครับ หลักๆแล้วนะครับ Optane ที่เรารู้จักจะเป็น Optane Memory นะครับ Optane Memory นี้มันจะทำหน้าที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับฮาร์ดดิสก์จานหมุนนั่นเองนะครับ ช่วยให้ฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ยทำงานเร็วใกล้เคียงกับ เอส เอส ดี ด้วยหลักการ Caching นะครับตัว Optane นี้มันจะเปรียบเสมือน เอส เอส ดี ที่ความจุไม่ได้เยอะมากนะครับ และพอเราจับมันมา pair จับมาคู่กับไอตัวฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ย มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการเอาไฟล์ที่เราใช้งานบ่อยๆ มาทำ caching ในตัว Optane นั่นเอง ฟังมาถึงตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนจะ perfect เลยใช่ไหมฮะ เพราะว่าได้ทั้งความเร็วของ เอส เอส ดี ได้ทั้งความจุและราคาที่ถูกของฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะครับ จริงๆแล้วตามหลักการมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าพอเอามาใช้งานจริงแล้ว มันไม่ได้ work เท่าไหร่อะสิ จากที่ผมลองใช้มานะครับ มันไม่ได้สุดสักทางนะครับ มันจะแรงแบบ เอส เอส ดี ก็แรงเฉพาะแค่ไฟล์ที่มันสามารถทำ caching ได้นะครับ พอไปเปิดไฟล์ที่มันไม่ได้ทำการ caching ไว้เนี่ย ไฟล์ที่มันอยู่ในฮาร์ดดิสก์จานหมุน หรือว่าไฟล์ที่เราไม่ได้ใช้งานบ่อยๆ ไฟล์ที่ทางตัวเฟิร์มแวร์ของเขาไม่ได้ดึงเข้ามาอยู่ใน cache เนี่ย มันก็ช้าไม่ได้ต่างกับฮาร์ดดิสก์จานหมุนอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะเหมาะสมสำหรับคนที่เอาไว้ boot Windows เอาไว้เข้าถึงไฟล์เล็กๆ น้อยๆ แค่นั้นเองนะครับ พอมันจะเอาไปเล่นเกม เอาไปเข้าถึงไฟล์อะไรที่มันใหญ่ๆกว่า หกสิบสี่ กิก ใหญ่ๆกว่า ร้อย กิกเนี่ย ก็แน่นอนนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกับฮาร์ดดิสก์จานหมุนอยู่ดีนั่นแหละ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการ setup ของมันเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่มีความรู้เรื่องคอมเท่านั้นนะครับถึงจะ setup ได้ แม้กระทั่งผมเองตอนนั้นเนี่ยตอนได้มาใหม่ๆผมยังต้องอ่านคู่มือเลยนะครับว่า setup แบบไหนต้อง reboot กี่รอบและต้องเปิดปิดเมนูอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคนทั่วไปที่ไม่มีความรู้เรื่องคอมหรือว่าแบบคนที่หัดลง Windows ใหม่ๆครั้งแรกเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าข้ามไปเลย Intel Optane ไม่เหมาะสำหรับคุณอย่างแน่นอน ก็สรุปแล้วนะครับว่า Optane เนี่ยมันก็ไม่สุดสักทางนะครับ จะแรงก็แรงแค่บางไฟล์ setup ก็ setup ยากแถมคนที่ไม่มีความรู้เรื่องคอมก็ไม่สามารถใช้งานได้อีกนะครับทำให้ดูแล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่จะไม่ค่อย work และก็ดูน่าจะขาดทุนนะครับ ล่าสุดนี้ผลประกอบการของเขาก็ออกมานะครับอย่างที่รู้กันมันก็ขาดทุนอย่างที่เราคิดกันนั่นแหละครับโดยที่ในปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเทคโนโลยี Intel Optane เนี่ยขาดทุนไปกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือว่าใกล้ๆเคียง หกร้อย ล้านเหรียญกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งปัจจัยทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยเราก็ได้เห็น partner ของทาง Intel อย่างทาง Micron เนี่ย ออกจากตลาด สาม ดี XPoint Memory ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ด้วยต้นทุนการผลิตที่จัดว่าสูงนะครับ และความต้องการของตลาดที่ไม่ได้ไปตามนั้นเลยนะครับ ก็คือพูดได้ง่ายว่าคนไม่สนใจกันนะครับ และการผลิตเทคโนโลยีพวกนี้มันยากกว่า เอส เอส ดี ด้วยซ้ำ บวกจากนั้นอีกนะครับตอนที่ Optane เขาพยายามทำการตลาดเนี่ย มันเป็นช่วงที่ราคาของ เอส เอส ดี อยู่ในขาลงพอดีนะครับ จึงไม่ได้มีความจำเป็นเลยที่จะต้องใช้เทคโนโลยีนี้ เราไปซื้อ เอส เอส ดี ไม่ต้องมีความรู้ก็ได้ แค่เสียบก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ไม่ต้องมา config ไม่ต้องมาสนใจว่าไฟล์ไหนจะเข้าหรือไม่เข้า caching นะครับ คนทั่วๆไปก็สามารถใช้งานได้นะครับ เหตุผลนี่แหละครับ Optane มันถึงไปไม่รอด เพราะแบบนี้แหละครับ ในอนาคตเราอาจจะไม่เห็นเทคโนโลยีการ caching แบบแยกออกมาแล้วนะครับ มันอาจจะไปอยู่ในตัวของ เอส เอส เอช ดี แบบพวกไฮบริดอะไรอย่างนั้นเลย อย่างเดียวก็ว่าได้นะครับ แล้วคุณล่ะฮะ คุณมีประสบการณ์ยังไงกับ Intel Optane ไหม หรือว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยฮะ